สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ OnePunchMan อีกครั้งนะครับ คือ ใกล้ เดือนใหม่แล้วนะ หลายๆคนก็แบบ เงินพร้อม เงินพร้อมที่จะเปย์ OnePunchMan นะครับนะ <laughs> หลายๆคนแบบ พร้อมมากนะครับ เซิร์ฟไทยตอนนี้ก็รู้แล้วแหละว่าตัว Metal Knight จะมาใช่ไหมล่ะ วันนี้ผมก็จะมา พูดคุยเกี่ยวกับ skill ว่าแบบเผื่อใครยังไม่รู้ใช่ไหม ก็จะได้เออ เอ้ย ตัวนี้ควรจะกดดีหรือเปล่า หรือไม่ควรอะไรแบบนี้นะครับนะ ผมก็จะแปลแค่ skill แหละ ส่วนแบบดีแค่ไหนอยากกดหรือเปล่านี่ก็แล้วแต่ส่วนบุคคลนะ อันนี้แบบผมไม่ได้มาแนะนำนะครับ ว่าตัวนี้มันดีควรจะกดไหมหรืออะไรนะ เพราะว่า เซิร์ฟที่ผมเล่นกับเซิร์ฟไทยตอนนี้คือเอาตัวเข้าไม่เหมือนกันแล้ว ก็จะแบบเดาตัวหน้ายาก ใครจะไปรู้อาจจะเป็นอาจจะเป็นซอมบี้แมนก็ได้นะ เออ เพราะฉะนั้นการเก็บการเก็บเพชรเก็บตัวดำมันก็จะไม่เหมือนกันแล้วนะครับนะ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราไปดู skill ของ Metal Knight กันดีกว่า อย่าเพิ่งผมดูตัวดำแป๊บหนึ่งว่าเซิร์ฟผมมายัง เอ้ย ตัวดำมาแล้วอ่ะ รวยอ่ะ ซื้อดิครับ คนมันรวย เซิร์ฟผม เซิร์ฟผมก็จะเป็นในนี่นะ The Flash ประกายแสง โคตรเท่เลยนะ เดี๋ยวผมมีวิดีโอพิเศษไว้เกี่ยวกับ The Flash เออ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวไปดู Metal Knight กันดีกว่าครับนะ เดี๋ยวจะช้าเกินไป เลื่อนลงมา อยู่นี่ ไปดูชะตาก่อนนะครับนะ ก็ตัวหายากทั้งนั้นนะ เอส เอส อาร์ ทั้งนั้นเลยอะ ชะตาแรกนะ เพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องมีอะตอมิก มีซิลเวอร์แฟง มี ทัตสึมากิ แล้วก็มีจักรพรรดิเด็ก ชะตาที่สองก็เพิ่มพลังโจมตีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีจักรพรรดิเด็ก เจนอส จีนัส ทำไมถึงเอาสองตัวนี้มาอยู่ด้วยกันเนี่ยฮะ ชื่อยิ่งเรียกยากๆอยู่ โอเค ต่อไปก็เพิ่มเลือดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ มีบูไฟกับ จีนอส นะครับ แล้วก็เพิ่มเลือดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นตัวร้ายที่ มันเกี่ยวข้องกับ Metal Knight เหรอวะ เออ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ลืมแล้วแหละ เพราะว่าไอตัว Metal Knight นี่มันออกมาน้อยมากนะครับนั้นในการ์ตูน ก็จะเป็น คาแมนกับ แฮมเมอร์เฮด นะครับ เพิ่มเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันนี้ก็เหมือนเดิมนะ เพิ่มพลังโจมตีกับเพิ่ม เพิ่มอะไรก็ไม่รู้นะ นี่น่าจะเป็นอัตรา damage อัตราป้องกันนะครับ เพิ่มไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะหลังจากปลดอาวุธ ปลดแค่ดาวเดียวก็เพิ่มนะครับนะ ไม่จำเป็นต้องสามดาว สามดาวถึงจะได้ท่าไม้ตายใหม่นะ โอเค ก็เสื้อผ้ายังไม่มีครับ ชุดแฟชั่นยังไม่มี ไปดู skill กัน skill แรกโจมตีปกติ ทำ damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มากกว่าตัวธรรมดาหน่อยนะ ปกติจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะ หรือ เอส เอส อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ หมดทุกตัววะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ ดูบังก่อน เออ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทุกตัวนะ ก็ไม่ได้ไม่ได้พิเศษอะไรมากนะครับนะ ใส่หนึ่งเป้าหมายนะครับ แล้วก็ทำให้ติดสถานะเผาไหม้สอง turn คือติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไปโจมตีเนี่ย ปุ้ง ติดเผาไหม้เลย สอง turn ร้อยเปอร์เซ็นต์ เผาไหม้ก็จะลดเลือด ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของ Metal Knight นะครับนะ ก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับ ถ้าเราปั้น Metal Knight เป็นสายตีนะ Metal Knight ยืนได้หลายทีมนะครับนะ แล้วแต่คนชอบนะ เพราะว่ามันเป็น skill เอ โอ อี นะครับ skill ท่าไม้ตายเนี่ยมันเป็น เอ โอ อี ถ้าไม่ตายมันก็ โจมตี ห้า combo นะครับ ทำ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะทำให้ติดสถานะกระดูกหักนะ สองรอบ ติดสถานะกระดูกหักสองรอบ อันนี้เขาก็จะแค่บอกนะครับว่า ติดสถานะกระดูกหักจะได้รับ damage เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บาบาบา นะครับ แล้วก็มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดเผาไหม้ ให้กับเป้าหมายหลัก อืม อีกสองรอบ ก็ damage เท่าเดิม เผาไหม้ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตี Metal Knight คือการโจมตีแบบนี้มันจะมีเป้าหมายหลักกับเป้าหมายรองไว้ก็คล้ายๆแบบอะตอมิกเลย ที่แบบเข้าไปฟันแล้วก็จะติด ติด บทขยี้ใช่ไหมล่ะ เออ มันก็จะสุ่มเป้าหมายหลักแล้วก็สุ่มเป้าหมายรองแบบนี้ไง อันนี้ก็เหมือนกันครับ เป้าหมายรองก็จะติด กระดูกแตกนะ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดกระดูกแตก ส่วนเป้าหมายหลักก็จะติดเผาไหม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่งอาจจะเป็นตัวเดียวกันที่โดนก็ได้นะครับนะ เจ็บจี๊ดแต่บอกเลย โอเค ไปต่อกันที่ skill สามครับ skill สามอันนี้ผม อ่านไม่ค่อยเข้าใจนะ ถ้าแบบใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยแล้วกันนะครับ หรือแบบเซิร์ฟไทยมี skill ให้อ่านแล้วก็โอเคนะ อันนี้ผมก็จะมาให้ดู gameplay แล้วก็แปล skill นิดหน่อยอะไรทำนองนั้น นี่ก็คือมันบอกว่า ถ้ามีศัตรูที่บาดเจ็บอยู่ในสนามนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีของ Metal Knight สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ได้สูงสุด สาม ขั้นก็คือ มี สาม ตัวก็น่าจะเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้งผมเดานะ อันนี้ผมไม่ค่อยชัวร์นะครับนะ แล้วก็ทำให้ศัตรูที่ติดเผาไหม้ครับ อ่อนแอลง ก็คือลดพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ turn ก็คือ Metal Knight ติดเผาไหม้สอง turn ใช่ปะล่ะ ก็ไม่รู้ว่ามัน stack ได้หรือเปล่านะ อันนี้เขาไม่ได้เขียนไว้นะ อาจจะลด สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ turn แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ turn นี้ต่อไปก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะครับ หรืออาจจะเป็นแบบ turn นี้ สิบเปอร์เซ็นต์ turn หน้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ไม่แน่ใจนะอันนี้นะ ใครแบบรู้ก็ confirm แล้วก็บรรทัดสุดท้ายนี่ผมงงมาก ว่ามันแบบมันบอกว่ามันจะ เพิ่มเพิ่มเลือดตัวเองแบบถาวรเลย บวก ยี่สิบ แต้ม คือผม ผมก็ไม่เคยใช้ Metal Knight นะ ไม่รู้ว่ามันเพิ่มเลือดจริงหรือเปล่านะครับนะ อันนี้ก็ เดี๋ยวลองไปดู ลองไปดู การ เขาเรียกว่าอะไร gameplay ของ Metal Knight แล้วกันนะครับ ไป คือถ้าผมหาเจอจากในเน็ตไว้เดี๋ยวผมจะเอามาใส่ให้แล้วก็ให้เครดิตนะ แต่นี้เรามาตีกันก่อน คือนี้มันแบบ มันเป็นตัว เอ็น พี ซี ไง มันอาจจะแบบ damage ไม่จ๋านะครับนะ ก็อาจจะแบบ ศักยภาพมันก็อาจจะออกมาไม่หมดนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่าว่าเขาทำอะไรได้นะครับนะ Metal Knight กดไปเลย คือใครที่มีงบจะกดอยู่แล้วมันก็ ไม่ได้เสียหายนะครับ กด Metal Knight ไป เพราะมันยังไงมันก็เป็นชะตากรรมนะ แต่ถ้าคนที่แบบไม่มีงบแล้วแบบอยากรู้ไง เอออาจจะเป็นตัวโปรดในเกม แต่แบบ เอ้ย อาจจะเป็นตัวโปรดในอนิเมะอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าแบบในเกมมันดีแค่ไหนนะครับนะ นี่ผมเปิดแอนิเมชันนะ เราจะได้เห็นแอนิเมชันเขานะครับนะ โอ้แต่แม่งช้าว่ะ เดี๋ยวไปเจอเขาแล้วผมค่อยปรับความเร็วแล้วกันนะ
終わりだ。
โอ้โหเท่
くたばる。
คือถ้าผมแนะนำก็ดองไว้เอาตัวพวกนี้ดีกว่านะครับนะ มันเท่กว่ากันเยอะเลยอะ Metal Knight มันเป็นหุ่นกระป๋อง หุ่นกระป๋องนะ แต่ใครแบบใช้จักรพรรดิเด็กนะครับ แบบกะจะใช้คอจักรพรรดิเด็กยาวๆเงี้ย ยังไงก็ต้องกด Metal Knight นะ เพราะว่า คอ เอ้ย ชะตาจักรพรรดิเด็กนี่คือแบบ ต้องใช้ Metal Knight สองอันเพื่อหาชะตา
終わりだ。くたばる。アトミックザン。
ミサイル発射。
ไม่รู้นะว่ามันมีเสียง เป็นไงครับ โมเดลเท่ไหม กิลก็แบบนี้นะ แต่ผมจะแปลไปให้แล้วนะครับนะ อันนี้ก็ดูรูปเฉยๆนะครับ ดูคำๆที่ผมลืมลดความเร็วผมจะพยายามไม่ให้เขาตายก่อนนะ คือแบบเขาจะทั้งติดกระดูกแตกแล้วก็ติดไฟด้วยนะครับ เห็นไหม แทงท็อปผมโดนสองอันเลย
終わりだ。くたばれ。
แล้วก็เป็น damage เอ โอ อี นะ แบบถ้าใครเล่นแบบ อะตอมิก เมทัลไนท์ บอลทองเงี้ย โอ้โห ตาย
アトミックザン。
วัคซีนแมนผมโดนทีเดียวดับเลย แล้วก็โดนไฟต่อ ผมจะยังไม่ฆ่าเขานะครับนะ เราจะมาดูท่าโจมตีปกติ โอ้ คือมันไปซ้ำกระดูกแตกเดิมอะแล้ว damage มันแรงขึ้นอะ Normal Attack เขาก็กระดูกแตกนะครับนะ
終わりだ。
ตายซะ
くたばれ。
วัวดิ ลาก่อน เมทัลไนท์ ก็เป็นตัวที่เท่ดีนะครับนะ เนี่ย คือแบบใครไม่เห็นภาพนะ
何それ、くだらないな。
เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ดู นี่ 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 โอ้โห สามชะตานะครับ กดมาทีเดียว คือใครเล่นจักรพรรดิเด็กยังไงก็ต้องการเมทัลไนท์นะ ถ้าแบบจะเล่นระยะยาวนะ บวกเลือด บวกเลือดยี่สิบ บวก damage อีกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวฟรีๆเลย โคตรเยอะนะ ถ้าใครแบบเล่นจักรพรรดิเด็กยังไงก็ต้องกดเมทัลไนท์นะครับนะ ผมไม่ได้กดนะครับ เพราะว่าตัวตัวดำมันน้อยมากนะครับ เพราะว่าเมทัลไนท์มันเป็นตัวแบบตัวตัวดำแรกๆไง แล้วตอนนั้นยังดองไม่ทัน ก็เลยต้องดองมากาโร่นะครับนะ
僕塾あるから。
ああ、期待してるぜ。
ก็ส่วนตัวผมว่ากาโร่ดีกว่านะ
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
คือแบบ ตัวที่เอามาทบหลังๆยังไงมันก็ต้องดีกว่านะครับ ไม่งั้นคนก็ไม่อยากกดกันถูกปะล่ะ เออ ส่วนแบบเซิร์ฟผมเนี่ย เซิร์ฟไทยเมทัลไนท์มา เซิร์ฟผมจะเป็น Flashy Flash นะ แล้วเดี๋ยวถ้ามันมาปุ๊บเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอให้ดูอีกที คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ